เมื่อใจเรามีกิเลส ก็จะเป็นเหตุให้เราไปกระทำกรรมที่ไม่ดี ที่เรียกว่าอกุศลกรรม เมื่ออกุศลกรรมได้ทำไป ก็จะต้องได้รับผลของการกระทำ ซึ่งเป็นผลร้ายที่เรียกว่าวิบาก วิบากก็จะให้ผลกับเรา วิบากก็จะเป็นเหตุให้ใจของเรามีกิเลสเกิดขึ้นมาอีก เมื่อกิเลสมันมีก็ไปกระทำอกุศลกรรมอีก วิบากก็จะต้องเกิดขึ้น แล้วก็เสวยผลวิบากนั้นอีก มันก็หมุนเวียนไปเรื่อยๆ เรียกว่ากิเลสกรรมวิบาก เป็นเหตุให้เราอยู่ในสังสารวัฏ กว่าเราจะทำลายกิเลสได้ เมื่อนั้นเราก็จะออกจากวงจรของกิเลสกรรมวิบาก ไปสู่พระนิพพาน